นี้2,000รุ่นไหนครับ
เป็นหลวงปู่ทวดครับ
อ๋อหลวงปู่ทวด
สร้างเมื่อปี 60
60นะครับแล้วก็เป็นพระกริ่งนะ พระกริ่งนั้น5,000
นี้มีเจ้าของจะลากลับไหมคะ
นี้ปี 2511 นะครับ 4,000 แล้วก็มีหินศิลาน้ำ 10,000 นะครับ สนับสนุนการเดินทางไปกับแม่ยุพินจิวเวลรี่ เครื่องประดับเงินแท้ สินค้างานจิวเวลรี่นำเสนอในรูปแบบ เครื่องประดับที่ฝังพลอยและโลหะที่ได้รับการพุทธาภิเษกจากทางวัด ที่ได้รับการเข้าร่วมพิธีต่างๆ พร้อมกันกับพระอาจารย์เกจิดัง สามารถติดต่อสอบถามแอดมินไลน์ ID 064 906 0212 เครื่องประดับที่ได้รับการพุทธาภิเษกเสริมพุทธคุณแด่ผู้สวมใส่ สินค้าฟรีออเดอร์สิ่งดีๆสำหรับคุณ เพื่อตนเองและคนที่คุณรัก คิดถึงน้ำดื่มคิดถึงแบทเทิลไทยน้ำดื่มสะอาดมีคุณภาพได้มาตรฐาน สวัสดีเพื่อนๆทุกคนครับ วันนี้ผมอยู่ที่สถานีท่าพระนะครับ จะพาเพื่อนๆนั่งรถไฟฟ้านะครับ ไปวัดอาวุธนะครับ อยู่ที่บางพลัดนะครับ เดี๋ยวเราเดินทางด้วยกันนะครับ ลองไปทางรถไฟฟ้าว่าจะสะดวกและถึงเร็วหรือเปล่านะครับ ผมเคยไป รถเมล์ไม่ค่อยผ่านนะเพื่อนๆ ก็เลย นั่งรถไฟฟ้าดูนะครับเพราะว่ามี FC แนะนำนะครับ เดี๋ยวเราเดินทางไปด้วยกันนะครับไปชมวัตถุมงคลใหม่ๆของวัดอาวุธนะครับ ไปด้วยกันครับ
สถานีต่อไปสถานีไฟฉาย Next station ไฟฉาย
นี่ครับผมก็มาลงตรงนี้นะครับ สถานีบางพลัดนะครับเพื่อนๆโอ้สะดวกสบายครับ นั่งรถไฟฟ้ามานะครับ นั่นเห็นป้ายแล้ว วัดอาวุธ วิกสิตารามนะครับ สถานีบางพลัดก็จะอยู่ตรงนั้นนะครับเพื่อนๆลงสถานีบางพลัดแล้วก็ เดินมาหน่อยนึงนะครับ เพราะว่ารถเมล์ไม่ค่อยผ่านครับผมก็เลย ลองขึ้นใน รถไฟฟ้านะครับ ที่สถานีท่าพระแล้วก็มาลงที่บางพลัดนะครับ แป๊บเดียวครับ นี่ครับ วัดอาวุธก็จะอยู่ตรงนี้นะครับจรัญ72นะครับ อยู่จรัญ72เดินเข้าไปนะครับ ถ้าไม่อยากเดินก็นั่งมอเตอร์ไซค์ก็ได้นะครับ น่าจะประมาณ10 บาทนี่แหละครับ วันนี้ที่มาวัดอาวุธก็ทราบข่าวนะครับว่าทางวัดได้สร้างวัตถุมงคล รุ่นใหม่นะครับเดี๋ยวเราไปดูกัน เป็นแบบไหนมั่งนะครับ ถึงแล้วครับวัดอาวุธ วิกสิตารามนะครับ
มาลายดอกไม้ค่ะคุณแม่ก่อนไหมคะเชิญค่ะ
นี่ครับถ้าเรามาเราก็ต้องมาจุดตรงนี้ก่อนนะครับ จุดธูปขอพร พระพุทโธคลังหรือพระพุทโธอริยทรัพย์นะครับ เป็นจุดที่หนึ่งนะครับ นี่เป็นศาลาคุณแม่บุญเรือนนะครับ โตงบุญเติมนะครับ คนมาขอพรเยอะมากนะครับเพื่อนๆก็จะนำกล้วยแล้วก็ผลไม้ต่างๆนะครับ แต่ส่วนมากก็จะเป็นกล้วยนะครับ เดี๋ยวพามาชมวัตถุมงคลนะครับ นี่ 7,000นะครับ รูปหล่อนะ นี่เป็นรูปละร้อยนะครับ นี่ก็รูปละร้อยนะครับ เหมือนแบบตั้งหน้ารถนี่900นะครับ นี่ครับตั้งหน้ารถ900นี่ 7,000นะครับนี่ 7,000
มันเป็นพ่อปู่ชีวะ
นี่น่าจะเป็น หลวงปู่ทวดนะครับนี้ 4,000นะครับ นี้ 2,000 รุ่นไหนครับ
เป็นหลวงปู่ทวดอะครับ
อ๋อหลวงปู่ทวด
สร้างเมื่อปี60
60นะครับแล้วก็เป็นพระกริ่งนะ พระกริ่งนั้น 5,000
ค่ะตรงนี้มีเจ้าของสลากลับไหมคะ
นี้ปี 2511 นะครับ 4,000 แล้วก็มีหินศิลาน้ำ 10,000 นะครับ นี่เป็นรูปกับอะไรเหรอครับ
เป็น ข้าวตอกพระร่วงครับเป็นหิน
อ๋อเขาตอกพระร่วงนะครับเป็นหินนะครับ นี่ 1,000 นะครับ นี่เป็นเนื้อเลยครับ นี่ก็ 1,000 บาทนะครับ น่าจะเป็นเนื้อทองแดงนะครับ แล้วก็มีสติกเกอร์นะครับสติกเกอร์นี่ก็ 1,000 นะครับ
นี่เป็นล็อกเก็ตครับ
อ๋อเป็นล็อกเก็ตเหรอ อ๋อสติกเกอร์ตรงโน้นนะครับสติกเกอร์20นะครับนี่เป็นล็อกเก็ตนะครับ ล็อกเก็ตปีไหนครับ
นี่สร้างเมื่อปี65ครับ
ปี 65นะครับ 1,000 นะครับ ถ้าล็อกเก็ตเล็กก็700นะครับ นี่500นะครับ นี่ปีไหนเหรอครับ
ปี55ครับรุ่นเจ้าสัว
ปี 55รุ่นเจ้าสัวนะครับ นี่รุ่นไหนครับ
อันนี้เป็นพ่อปู่ชีวกครับ
อ๋อ500ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
อ๋อ 500 อ๋อแล้วก็มีรูปหล่อนะครับ
จะมีรูปหล่อ 500 เหมือนกันเป็นพ่อปู่ชีวกเหมือนกันครับ
พ่อปู่ชีวก500นะครับ นี่รูปคุณแม่บุญเรือนนะครับ20 บาทนะครับ ถ้าเข้ากรอบมันเท่าไหร่เหรอครับ
อันนี้100ครับ
100นะครับเป็นรูปนะครับ แล้วก็มีรูปหล่อนี่ 500 นะครับ
เป็นรูปหล่อคุณแม่ 500
นี่ก็คือวัตถุมงคล ภายในวัดนะครับของ แม่บุญเรือน โตงบุญเติมนะครับ ก็จะมีล็อกเก็ตนะครับล็อกเก็ตสวยมากนะครับ เป็นล็อกเก็ตนะครับเมื่อกี้ผมพูดผิดว่าเป็นสติกเกอร์ถ้าสติกเกอร์นั้น20 บาทนะครับ
ขนาดเท่ากันครับรุ่นเดียวกัน
หลังจากพาชมวัตถุมงคลแล้วนะครับ เดี๋ยวพาชมรอบๆวัดนะครับนี่คือ โบสถ์ที่วัดอาวุธนะครับ สำหรับวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณเพื่อนๆนะครับที่เข้ามาติดตามมารับชมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ วันนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ